ในอ้อมกอดของธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ณ ผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ของอำเภอเชียงดาว โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 61 จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ได้เป็นเพียงสถานศึกษาที่มอบความรู้ทางวิชาการ แต่ที่นี่คือ ศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ชีวิต ที่บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืน และเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนของเราก้าวสู่โลกอนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ของท่านผู้อำนวยการประทินตั้งใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 61 จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ริเริ่มกิจกรรมอารยเกษตร เพื่อพัฒนาฐานสมรรถนะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการลงมือปฏิบัติจริง เป็นการผสมผสานศาสตร์การเกษตร เข้ากับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างทักษะและบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืนในหัวใจของเด็กๆทุกคน ในฐานะสถานศึกษา เราตระหนักดีว่าการเรียนรู้ไม่ควรจำกัดอยู่แค่ในตำรา เรามองหาวิธีการที่บูรณาการความรู้เข้ากับการปฏิบัติจริง และสิ่งที่สำคัญคือ ต้องสามารถพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ให้กับนักเรียนได้ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม กิจกรรมอารยเกษตร เพื่อพัฒนาฐานสมรรถนะของเรา ไม่ใช่แค่รายวิชาเสริม แต่เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรและเป้าหมายของการพัฒนาสมรรถนะ เราเริ่มต้นจากการวางแผนและออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย ตั้งแต่การเตรียมดิน การเพาะปลูก การดูแล ไปจนถึงการแปรรูปผลผลิต ซึ่งทั้งหมดนี้นักเรียนจะได้รับการเรียนรู้ผ่านใบงาน และกิจกรรมปฏิบัติจริง ที่เน้นการส่งเสริมสมรรถนะด้านต่างๆ อาทิเช่น สมรรถนะหลัก การจัดการตนเอง การคิดขั้นสูง การรวมพลังทำงานเป็นทีม การสื่อสาร การเป็นพลเมืองที่ดี กระบวนการเหล่านี้ไม่เพียงให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านเกษตรกรรม แต่ยังเป็นเวทีให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะการทำงานร่วมกัน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การวางแผน และการประเมินผล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาสมรรถนะ จากการดำเนินงานตลอดระยะเวลา เราได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมมากมาย นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ ด้านอารยเกษตร เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ที่สำคัญ การพัฒนาสมรรถนะหลักต่างๆ เช่น การคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการทำงานร่วมกัน อยู่ในระดับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้กิจกรรมนี้ยังช่วยให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีความรับผิดชอบ และเข้าใจคุณค่าของอาชีพเกษตรกรรม รวมถึงสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ ที่น่าชื่นชมคือ นักเรียนสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในโรงเรียน เช่น โครงการอาหารกลางวัน หรือนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เล็กๆ น้อยๆ ซึ่งเป็นการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงไปในตัว 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม กิจกรรมอารยเกษตร เพื่อพัฒนาฐานสมรรถนะ จึงไม่ใช่เพียงแค่โครงการ แต่เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพ พร้อมสำหรับในการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 นวัตกรรม กิจกรรมอารยเกษตร เพื่อพัฒนาฐานสมรรถนะ จึงไม่ใช่เพียงแค่โครงการ แต่เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพ พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 61 จังหวัดเชียงใหม่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้จะเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้กับสถานศึกษาอื่น ๆ ในการพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะที่แข็งแกร่งอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป